ลำไยมีสองรุ่นในต้นไม่ต้องคิดมากนะครับลำไยเนี่ยถึงจะออกสองรุ่นก็ได้เก็บพร้อมกันอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ห่างกันมาก รุ่นหนึ่งอาจจะเป็นมะเขือพวงรุ่นหนึ่งอาจจะเป็น เท่า เม็ด เม็ดข้าวโพดนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงมาก ใช้ยาร่วมกันได้เลยใช้ปุ๋ยร่วมกันได้เลยคือยาก็สูตร แคลเซียมบอรอนเมจิกคิโลฟอร์หรือว่าสาหร่ายทะเลนะครับ สามอย่างนี้ ขาดไม่ได้นะครับ ปุ๋ยก็สิบห้าเสมอครับสิบห้าตัวหน้าก็บำรุงเปลือกสิบห้าตัวกลางก็บำรุงเม็ด สิบห้าตัวหลังก็บำรุงเนื้อนะครับสร้างเนื้อ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับว่าลำไยมีสองรุ่นในต้นเดียวจะทำยังไงดีนะครับ น้ำก็ให้ปกตินะครับน้ำก็ให้ปกติเลย ช่วงนี้แล้งร้อนมากยิ่งให้เยอะยิ่งดีนะครับ แต่ก็ระวังด้วยนะครับให้เยอะ ดินอาจจะหลวมลมมาอาจจะโค่นได้เพราะฉะนั้นก็ อย่าใส่ที่โคนนะครับให้ใส่ที่ ปลายทรงพุ่มเยอะๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้เท่านี้นะ สวัสดีครับ